สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ รถบ้านสภาพดีค่ะ คันนี้เลยนะคะ เรามาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน เป็นรถ TOYOTA HILUX VIGO Cab ตัว G ปี ศูนย์ห้า เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รถสภาพดีมีบันไดข้างและหลังนะคะ ติดเครื่องเสียงค่ะ แอร์เย็น เบาะภายในเป็นเบาะหนังหุ้มนะคะ ฝาครอบลายไม้ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ สดผ่อนสามารถคุยกันได้นะคะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สภาพตามนี้เลยนะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ วีโก้ค่ะ ปี ศูนย์ห้า สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าก่อนเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง ทางแอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ